สวัสดี FC และท่านผู้ชมที่กำลังชมช่องเจศิ Channel ทั้งในประเทศต่างประเทศและทั่วโลกเนาะค่ะมื้อนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชม และ FC ทุกท่านได้เบิ่งนะคะว่าแอดมินไปหาตัวเลขมาแต่ละสำนักมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมบางคลิปท่านผู้ชมอาจจะบ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขทุกสำนักที่แอดมินไปหามาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะ ก่อนอื่นแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณค่ะ คุณแม่สายวิ่งนะคะเซียนอูคุณคนชุมแพเซียนหนุ่มเมืองยศค่ะ ปู578ปูห้วยขาแข้งรวมทั้งปูปาซ่าค่ะที่ให้แนวทางทั้งช่องค่ะรวมถึงเซียนอื่นๆที่ให้แนวทางมาที่แอดมินบ่ได้กล่าวน้ำออกมานะคะแอดมินก็ขอกราบขอบคุณขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเนาะค่ะ และที่ขาดบ่ได้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องเจศิ Channel ค่ะขอให้ทุกท่านค่ะที่สุขภาพแข็งแรงค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเนาะค่ะขอให้เงินไหลกองขอให้ท้องไหลมานะคะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านกันนะคะรวยๆกันทั่วหน้าค่ะขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ค่ะ ค่ะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแต่ละสำนักกันเลยนะคะ นี่เป็นตัวเลขของปู578ค่ะ ปูวิ่งบนที่7ค่ะวงกลมให้7นะคะจับคู่71 70 74 75ถ้าเบิ้ลปูบอกมา77ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ ค่ะผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะปู578กะอันให้มาที่4004ตัวเด่นค่ะ ตัวรอง1001ซึ่ง4004เพิ่นได้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ 3,000 ใบตาม คลิปที่ แอดมินได้ลงไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ ค่ะแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อเลยนะคะเป็นคุณแม่สายวิ่งค่ะคุณแม่สายวิ่งให้วิ่งบนที่6ค่ะ คุณแม่ก็อยากจับคู่ให้ค่ะจับคู่บน67 68 07 16 3ตัวบน037 677 778 ระวังเบิ่น44กับ77มาครบบน6 7 8 0ค่ะ ล่างค่ะ ล่างคุณแม่ให้ที่ วิ่งล่าง5จับคู่01 05 29 59มาครบล่าง5290ค่ะ นี่ของคุณแม่สายวิ่งค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เหมือนว่าค่ะเห็นเหมือนว่าอ่ะ แคปหน้าจอค่ะ ค่ะ ต่อไปของเป็นเซียนอูคนชุมแพค่ะ เป็นเลขนั่งสมาธิที่ถ้ำมวยค่ะ เซียนใดตัวเดียวเด้อค่ะ8558ลางแต่ว่าเซียนบอกว่าอันกันบนไว้แน่เด้อค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นวัด ปูวัดปาซ่าค่ะเป็นเลขนั่งสมาธิขอเจ้าที่ปูจอมปลวกค่ะ ปูได้ที่บน348ตัวร้อง574ค่ะ ล่างปูให้70 25 87 92 98คลิปนี้ปูเน้นที่ วงกลมให้348แล้วก็92ค่ะล่าง แคปหน้าจอทันบ่ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ เลขนิมิตปูปาซ่าค่ะปูกะ อันนี้ก็เป็น ผีมาบอกปูปูบอก ปูฝันเนาะค่ะให้873 673 2โตมีตัด63 73 83 67 87ทันบ่ค่ะ ล่าง1331ค่ะแคปหน้าจอได้ค่ะ ค่ะไปต่อค่ะ นี่ก็เป็นเลขพุบเจ้าที่วัดกุดแห่อัน จากพระอาจารย์รัฐธรรมนูญค่ะให้2หางค่ะ735 731ค่ะ ท่านผู้ชมไปตัดเลนได้เด้อค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นของปู่ห้วยขาแข้ง ค่ะ3ตัวบนค่ะเป็น เลขของพระอาจารย์ปู่อีกเทื่อนึงนะคะ3ให้มา3ตัว2หาง319 795พระอาจารย์ก็ให้เบอร์โทรมาค่ะเพื่อ ท่านผู้ชมสงสัยหรืออยากโทรไปถามทางอยากไปกราบนมัสการพระอาจารย์กะ เบอร์โทรพระอาจารย์ 0828197076 ค่ะ อาจารย์บอกรับทุกสายค่ะ ถ้ารับบ่ทันมีคนไปโทรไปหลายอาจารย์ก็โทรกลับค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเลขปู่วัดป่าช้าค่ะ ตัวแรกปู่โทรมาบอกให้แอดมินซื้อค่ะ ตัวนี้ ตัวละพันคูณพัน แอดมินก็เลยบอกว่า ปู่ไหนจิโทรมาบอกแอดมินแล้วแอดมินก็ขอลงทั้งช่องให้ท่านผู้ชมนำแน่ปู่ค่ะ เป็นเลขหางเดียว 687 ค่ะ 2 โตกะตัด 8778 นะคะ บนปู่ให้วิ่ง ผู้ใดอันมักวิ่งมักแลนปู่ให้วิ่งบน 6 ค่ะ ล่างปู่ให้53 18 92ล่างวิ่งที่5ค่ะ ปู่วงกลมให้53ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ค่ะ อันนี้กับเป็นเลขเซียนอูคนชุมแพโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ เซียนก็ได้ไปอันนั่งเอาอยู่อัน101ค่ะ ได้181ค่ะ ตัด2ตัว81 51เซียนบอกแถมแน่80ถ้าเทียนลดลง81เป็น80ค่ะ วิ่งบนเซียนบอกว่า8มาแน่นอน 100% ค่ะ อ่านคลิปก่อนเซียนกะหายที่5885ก็ยังคงไว้คือเก่าค่ะ ค่ะ ผู้ใดมักกะซื้อ ผู้ใดบ่มักกะผ่านค่ะ ค่ะสุดท้ายที่แอดมินลงไปมือวานนี่เนาะค่ะ คลิปปู่ปาซ่าค่ะ มีอันผีแม่ลูกอ่อน ผีไตทองกลมค่ะ มาบอกปู่อยู่หน้าศาลาปู่ให้หางเดียว425ค่ะ บอกปู่ว่าถ้าปู่ถืออันลูกขอขวดนมกับนมไปจะส่งให้ลูกกินได้เด้อจ้า ปู่ขอปู่อะค่ะ ขอให้เขาเด้อสาธุค่ะแอดมินก็สิซื้อขวดนมซื้อของเล่นซื้อนมไปให้เนาะค่ะ ขอให้เข่า3ตัวตรงๆโลดค่ะผู้ใดอยากโทรไปเล่นนำปู่ค่ะ ปู่ให้เบอร์โทรมา 096 902 6717 นะคะไปหาปู่ได้ ปู่บอก ปู่รับทุกสายนะคะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ